สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถขุด คูโบต้านะครับ ยู ห้าห้า หก เอส AC เป็นรถขุดที่รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรถขุดสายเล็กที่ มีความอึดความทนแล้วก็ประหยัดอยู่ในตัวครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่าความแข็งแกร่งและความอึดความทนของรถขุดสายเล็กกับคูโบต้า ยู ห้าห้า หก เอส AC VIP ตู้ เอ ครับ นี่ให้ <laughs> ให้ พี่ชายขับนะครับหรือว่า หมวดชัยครับขับเองเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะรีวิวรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ อ่ะ กับคูโบต้า ยู ห้าห้า หก เอส นะครับ อ่ะไปแล้วพี่น้อง นี่สดมากครับสดมากเลย ช่วงล่าง อ่าลูกกลิ้งห้าตัวนะพี่น้องดูว่า roller ห้าตัว จะทนทานเวลาลุยงานสมบุกสมบันนะครับ อ่ะ โอ้ โอ้เอาต้นงิ้วออกอะ เอาเบาๆเด้อเอา เดี๋ยวโดนมะละกอครับ นี่ต้นงิ้วพี่น้อง <laughs> เริ่มจะเปื้อนดินแล้วแท็ก ครับ อืมเร่งเครื่องหน่อยก็นิ่มดีครับเครื่องนิ่มดี นะครับ เป็นเครื่องคูโบต้าเอง รถขุดสายเล็กๆนี่ยกให้เขาแล้วครับในเมืองไทยมีเยอะน้องใช้กันเยอะ นี่ VIP เลยว่าห้องโดยสารนั้นปรับอากาศครับ ลุยงานสมบุกสมบันสุดยอดครับแล้วก็ เรื่องความสะดวกสบาย นะ คูโบต้ามีให้ครับ อ่ะ <laughs> นี่ clearing ครับงาน clearing รถขุดขนาดเล็กก็จะ เหมาะสำหรับปรับพื้นที่อย่างงี้พี่น้องปรับพื้นที่ให้เรียบ หรือว่าจะเป็นขุดวางท่อครับขุดวางท่อติดตั้งเสาไฟอย่างนี้ทำได้ นะครับขุดท่อประปา หรือว่าติดตั้งป้ายจราจรนะครับ ตักดินใส่รถดำก็ได้ครับ หรือว่าขุดบ่อ ลอกคลอง งานคีบไม้ครับ ทำได้หมดนะครับ ก็เล็กๆแต่หัวใจใหญ่ อ่ะ <laughs> นี่ครับปุงกี อืมห้าฟัน ดึงครับดึงผักกระถินออกตอนนี้เคลียริ่ง อ่าเป็นงานรถเล็กก็งานอย่างนี้แหละครับนะ ทำไปเรื่อยๆ นี่เป็น ยู ห้าห้า ขีด หก เอส ตัวท็อป ท่านใดที่ชื่นชอบก็สอบถามได้นะครับ ถือว่า รถที่มีความคล่องตัวสูงอ่าระวังท่อประปาครับนะ <laughs> ตรงนี้จะแซะๆน่าจะ น่าจะปลูกทุเรียนหรือเปล่าครับเอาไว้ทำปลูกทุเรียนพี่น้องหรืออาจจะปลูก จะมีทุเรียนพุทรา ฝรั่งครับนะ อินทผลัม <laughs> โอ้ ห้องเก๋งนี่ ดูทรงแล้วหล่อเหมือนกันพี่น้อง อืม ดูปุงกีปุงกีก็จะเสริมนะเสริมแผ่นเหล็ก คือเขาเขาเชื่อมเป็นสองชั้นนะครับ อ่าสองชั้นเลยแนว แนวนอนครับแนวนอนแล้วก็มี อ่ารถเล็กๆนี้ก็รับแยกพี่น้องหมายถึงว่า ไปทุบปูนหรือว่าเคาะปูนแตกก็ใช้หัวแยกครับซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้นะ กับคูโบต้า ตัวใหม่ครับตัวท็อป ยู ห้าห้า หก เอส อ่า แท็กนี่ประมาณสี่ สี่สิบห้าเซนครับนะ อ๋อ <laughs> อาจจะ มันมีท่อประปาน้องต้องทำต้องทำเบาๆครับทำแรงไม่ได้ทำแรงไม่ได้นะก็จะ เออ <laughs> เดี๋ยวท่อแตกจะยุ่งครับค่อยเป็นค่อยไป ส่วนเครื่องยนต์นะพี่น้องเครื่องยนต์ก็บอกแล้วนะสี่สูบสี่จังหวะอ่า direct injection นะครับเป็นคูโบต้า ที่ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระบบปั๊มไฮดรอลิกนี่ มีสามปั๊มนะครับหรือว่าถ้าบ้านๆเขาเรียกสามตอนเนาะ <laughs> สามตอน หรือว่าสามปั๊มอ่า แตกต่างจาก รุ่นนะครับที่จะบุงกีนี่จะจะหนาไปกว่าพิเศษนะครับนะ ถ้าเป็นรุ่น รุ่นก่อนก็จะ เบานะครับ เหล็กจะไม่หนาเอาเล่นต้นขี้เหล็ก ส่วนหลอดไฟนั้น สองดวงครับบนเก๋ง เป็น แอล อี ดี แล้วก็ตรง ตรงบูมครับใต้บูมก็จะมีอีกหนึ่งดวงนะครับ เบาะนั่งสปริงนี่ นี่เป็นจุดเด่นนะครับจุดเด่นของเขาในรุ่นนี้ เบาะนั่งสปริงขับ ขับมันขึ้นนะสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ควบคุมการโยกได้สะดวกขึ้น มีที่วางแขนได้เต็มนะครับ เครื่องเล่นเพลงต่อบลูทูธแล้วก็ อ่ามันๆได้เลยครับฟิล์ม กรองแสงนี่ ก็ ฟิล์มก็ติดให้เรียบร้อยครับนะ คือฟิล์มนี่เราใช้อย่างดีเลย ไม่ ทำให้ ความร้อนนั้น ไม่ค่อยมีครับนะเย็นเจี๊ยบเลยสำหรับฟิล์มนะครับ <laughs> ก็ดีแล้วก็จะมีแผ่นยางกันฝุ่นนะครับ นี่คือจุดเด่นนะครับจุดเด่น ในห้องควบคุมนะครับ การทำงานจะสะดวกสบายนะครับทำได้ทั้งกลางคืนกลางวัน กับ ยู ห้าห้า ขีด หก เอส AC ครับดับอ่า โอ้ นี่แก <laughs> บุกโอ้มีมดแดงด้วยน้อง อืม อ่ะ ส่วนค่าตัวไม่แน่ใจพี่น้อง สอบถามได้ครับ กับคูโบต้าทั่วประเทศ ปัจจุบันก็มีสาขาหรือว่าศูนย์บริการในเจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสามแห่ง หรือว่า สุดแล้วนะ <laughs> สุดจัด เอา อันนี้เป็นบ่อพี่น้องขอดึงหน่อย เอ๊ะมีท่อด้วยนะวะ <laughs> ดึงผักตบหรือว่าวัชพืช เออ <laughs> เออ ตัวมีปลาไหลไหม เดี๋ยวผมมาอยู่อีกฝั่งครับนะ อยู่อีกฝั่ง อ๋อ เป็นรุ่นใหม่ที่กำลังออกตัวมาครับนะ หก เอส นี่ ได้ให้พี่น้องได้ ใช้กันครับ ส่วนเงินดาวเงินผ่อนหรือว่า ก็สอบถามกับคูโบต้าได้ครับนะค่าตัวยังไง ผมก็ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนท่อพี่น้อง ปัญหาคือ คือต้องถอดท่อน้ำออกหน่อย อ่ะดึงมาครับ หล่อดีครับหล่อดี นี่ครับเหมาะสำหรับรถเล็กๆอย่างนี้ ยู ห้าห้า เอ๊ะ น้ำใสแจ๋วเลยครับนะ ทำไรนาสมผสม โอ้ความเร็ว จัดจ้านครับ เออระวังคอด้วยเอา อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดท่อให้ก่อนครับ เครื่องยนต์เล็กๆนี่น้ำหนักเขาห้าตันสี่น้องห้าตันสี่นะ แต่ถ้าเป็น เป็นรุ่นก่อนครับ ยู ห้าห้าหกขีดหกก็จะห้าตันนะ ประมาณห้าตันนะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ติดตามตอนต่อไปครับ มีให้ดูเรื่อยๆฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ